สตรีมมิ่งโอเค ก็กด stream ทำไมมันมา สิ้นสุด อันนี้ก็คือไลฟ์แล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไลฟ์แล้วใช่ไหม อ๋อพอกดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะมาทันที เนาะโอเค เดี๋ยวจะได้มาตรงนี้เลยนะจ๊ะ อ๋อ stream ได้เลยแหละ โอ้ดีมากเลย ดีมากเลยโอเคมาที่ตัวนี้ มาที่ตัวนี้ นะ stream เลย stream เลยนะครับโอเค ไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาเรียนในส่วนของ วิทยาการคำนวณชั้นป.4 ดีกว่า นะครับเอาไปที่เว็บครูนะครับเว็บนี้ krulf.com เว็บนี้ นะครับ ไปที่เว็บครูเลย นะครับ เดี๋ยวครู move มาหน้าจอตัวนี้ นะจ๊ะ อันนี้ขึ้นยังเอ่ย หน้าจอของครูขึ้นหรือยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวครูขอดูที่ อันนี้ของครูก่อน เนาะ live stream มาทีก็ นั่งเช็ดนั่งเช็คดูอีกทีหนึ่ง ของครูมาหรือยังวะ เดี๋ยวครูขอดูในช่องครูก่อน นะครับ เหมือนจะยังไม่มาอ๋อชื่อเพลงว่าเพลงประกอบอ๋อ ชื่อว่าเพลงประกอบเฉยเลยเดี๋ยวครูขอเปลี่ยน นะครับเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนหน้าจอนิดนึง
อ๋อชื่อเพลงว่าเพลงประกอบ ชื่อว่าเพลงประกอบ
คุณครูไม่ได้ชื่อว่า live stream เพลง โอ้โห ไม่ได้ชื่อว่าเพลงประกอบมาเรียน เรียนออนไลน์ดีกว่าเรียนออนไลน์ วิทยาการ
นะครับเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนหน้าจอ
การคำนวณ
ครูไม่ได้ชื่อว่า live stream เพลง
ป.4
ไม่ได้ชื่อว่า
ป.4 โอเคบันทึก มาครับโอเคจำนวนดูพร้อมกันนี้2คนขอบคุณมากสำหรับ2คนที่เข้ามาดู นะจ๊ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็มาในส่วนของตัวโปรแกรมตัวนี้ จะได้ move กลับมาที่เดิมนะครับ โอเคมาแล้วสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ ที่สมาชิกดูแบบเยอะแยะมากต้อง1คน อ่ะ เล่นเปิดหนังสือเปิดเว็บไซต์นะครับถ้าเกิดนักเรียนมีหนังสือเรียนก็เปิดที่หนังสือเรียนนะครับ เปิดเว็บไซต์ครูเปิดไฟซิ ครูเปิดไฟซิ ครูเลื่อนหน้าจอแล้วนะครับ มาที่เว็บนี้นะครับ kulf.com ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับหน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียนก็มาที่ เอาเมาส์ไปวาง ที่คำว่าวิทยาการคำนวณตัวนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา ที่ป.4 แล้วก็กดจิ้ม1ครั้งกดเมาส์จิ้ม1ครั้ง นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเดี๋ยวนี้เราจะเรียนในส่วนของการทำการสำรวจโลก Scratch นะ คลิกเข้าไปสำรวจโลก Scratch นะครับ นี่เรื่องโปรแกรมนะเราจะเรียนโปรแกรม Scratch กันนะครับเรียนโปรแกรม Scratch กันป.4 นะครับโปรแกรม Scratch คืออะไรนะครับดูจากตัวหนังสือได้เลยนะครับโปรแกรม Scratch ก็คือโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นงั้น ช่างมันไม่สนใจ สนใจแค่ว่า โปรแกรม Scratch เนี่ยมีลักษณะเป็นบล็อกโปรแกรม นำมาต่อกันเพื่อสร้าง คำรหัสคำสั่ง ตัวนี้นะครับใช้ในการทำอะไรบ้างใช้ในการสร้างนิทาน โต้ตอบกับผู้อ่านได้การสร้างเกมการสร้างสื่อนำเสนออันนี้อยู่ในหนังสือเรียนหน้า23นะครับเลื่อนลงมานะครับ ทีนี้การเข้าใช้โปรแกรมมีอยู่2วิธีคือก็ใช้แบบออนไลน์ นะครับไปที่เว็บตัวนี้ นะครับให้ไปที่เว็บตัวนี้ คุณครูก็จะลองเข้าดูนะครับ วิธีการเข้าของคุณครูก็คือเดี๋ยวไปที่เว็บ Google ก่อน GLE โอเคไปที่เว็บ Google กันหน้าแรกจะเป็นเว็บ Google อย่างนี้นะครับแล้วก็จะไป Scratch นะครับนักเรียนพิมพ์ไปเลย C R E S C R A T C H Scratch O N L I N E ไปด้วยก็ได้นะครับโอเค Scratch ออนไลน์นะครู ขยายหน้าจอให้มันใหญ่นักเรียนได้เห็นชัดๆนะครับ กดแค่นี้พอ นะครับเสร็จแล้วมันจะเสร็จแล้วกด enter ที่คีย์บอร์ด นะครับเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นักเรียนก็เลื่อนเข้ามา เอาตัวแรกเลย จะดูดีมันจะเป็นตัวไหน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แฮ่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 เราไม่เอา เรามาที่คำว่า เข้าร่วม Scratch ตัวนี้ เข้าร่วม Scratch ตัวนี้ มันจะมีการปั๊บปั๊บปั๊บใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูดูในตำราก่อน อ๋อ Join Scratch ไม่เอา ปั๊บปั๊บมันไม่มีชื่อ เข้าร่วม อ๋อ นักเรียนก็สร้างตรงนี้เลย เอาใหม่ เอาใหม่ ก็คือนักเรียนมาที่ Scratch ตัวนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็มาที่คำว่าเข้าร่วม Scratch ตัวนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บ เข้าร่วม Scratch ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อผู้ใช้คุณครูใช้คำว่าครูออฟละกัน KRUAOF นะครับ รหัสผ่านของครูครูตั้งไว้ว่า 2000นะครับก็ครูก็กดต่อไป username token create another อ๋อครูออฟปีนี้ปี 21 แล้วเนาะอ่ะครูพิมพ์ 21 ไป ปุ๊บ You like country คุณครู country ครู country ที่ประเทศ อันนี้เลือกที่ประเทศไทยนะครับ THAILANDTH อยู่ไหนวะ นี่เจอละ Thailand นะครับ Thailand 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 กด next ไป Where are you born Where you born born แปลว่าเกิด คุณครูเกิดเดือนกรกฎาคมปี โอ้ยปีถอยหลังไกลๆ ปีถอยหลังไกลๆนะครับ เสร็จแล้วกด next ไป ครูเป็นเพศชาย ปั๊บปั๊บกลับต่อไป ที่อยู่อีเมล ครูก็ใส่อีเมลของครูไปนะครับเสร็จแล้วมันก็จะทำการสร้างขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นการใช้งาน ครูก็เริ่มต้นการใช้งานนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือก็จะสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวครูขอไอจำนิดนึง <coughs> นี่คือเข้าใช้ในตัวโปรแกรม เราจะสร้างโปรแกรมตัวโปรเจกต์ใหม่เลยก็คลิกที่คำว่าสร้าง สร้างตรงนี้นะครับ มันก็จะสร้าง create project นักเรียนขึ้นมา นี่ก็สร้างได้เลยนะครับ ไว้สำหรับอันนี้คือใช้สำหรับที่นักเรียนไม่มีตัวโปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ นักเรียนก็ใช้แบบออนไลน์ได้เลยนะครับ นี่คือโปรเจกต์ของที่นักเรียนจะต้องทำนะครับอ่ะมาดูกลับมาดูเนื้อหาในส่วนของบทเรียนกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Join นะครับอ่ะทีนี้ แนะเกรดครูนะครับ ในแนะเกรดครูเนี่ยคือในหนังสือเรียนมันจะไม่มีนะครับ มันก็จะมีแค่ในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เว็บ krulf.com ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคำอธิบายที่มันอยู่ในคู่มือครูนะครับ คุณครูก็เห็นว่ามีประโยชน์ครูเรามาใส่ไว้ในนี้ให้นะครับ ทีนี้เห็นไหมครับว่าหน้าห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์โรงเรียนและโรงสามัคคีเนี่ยครับใช้ระบบScratch 3.0 แล้วนะครับ ก็คือรูปแบบ Scratch ปัจจุบันนี้นะครับ นี่คือโปรแกรม Scratch 3.0 ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แต่อันนี้คือเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ รูปแบบออฟไลน์คือรูปแบบ standalone ที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันลักษณะเหมือนกันนะครับ กลับมา วิธีการป้อน user ใช้ อันนี้เหมือนที่เราทำกันตอนครั้งแรกใช่ไหมครับ user password ก็จะมีเกร็ดแนะครูอีกแล้วในส่วนของการตั้ง user คือชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน password นะครับตัวนี้ กิจกรรมเสริมสร้างก็แนะนำให้นักเรียนได้ใช้รหัสผ่านตั้งชื่อรหัสผ่านนะครับ นี่คือขบวนการในการเรียนนะเห็นไหมรหัสผ่านมาอีกแล้ว นะครับ อีเมลของครูคุณเป็นอย่างแบบไหน แจ้งอันนี้นี่วิธีการทำที่เราทำแบบกี้นี้นะครับ ทีนี้เป็นการเข้าใช้งานแบบออฟไลน์ ก็เข้าไปในเว็บเดิมนะครับออฟไลน์ก็คือไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับแต่นักเรียนจะต้องมีตัวโปรแกรมดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วก็ลงในเครื่องของนักเรียนนะครับแต่เมื่อกี้เนี้ยที่เข้าสมัครเมื่อกี้เนี้ยต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับ อันนี้ก็คือตัวโปรแกรมเดี๋ยวนักเรียนโหลดได้เดี๋ยวครูจะมีให้โหลดแล้วกันโหลดแล้วก็ไปโหลดติดตั้งในเครื่องเว็บหรือถ้าเกิดไม่โหลดไม่ได้จริงๆเดี๋ยวครูไปติดตั้งให้ที่บ้าน นะครับ อันนี้เกิดในครูอีกแล้วนะครับนี่การลงแบบมันเป็นเวอร์ชันเก่าในหนังสือเรียนมันเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับแต่ณปัจจุบันนี้มันเป็นเวอร์ชัน 3.0 ไปแล้วซึ่งไอ้พวกที่มีอยู่ในหนังสือเนี่ยเราไม่ต้องใช้แล้ว นะครับเป็นคือการพัฒนาหนังสือเนี่ยอาจจะเก่านิดนึง นะครับเห็นไหมครับนี่ข้อสอบเน้นการคิด ข้อสอบเน้นการคิดนี่ก็คือในหนังสือเรียนมันจะไม่มีนะ มีเฉพาะใน หน้าเว็บนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวข้อสอบที่ใช้ในการเรียนการสอนข้อสอบที่ใช้ปลายภาคเรียน นะครับโอเคหมดแล้วเนื้อหาในส่วนของ การรู้จักท่องโลกโปรแกรม Scratch 3.0 นะครับเราใช้โปรแกรม 3.0 แต่ในหนังสือเรียนจะเป็น 2.0 นะ โอเคนะครับสำหรับการใช้ในส่วนของ ท่องโลกโปรแกรม Scratch ตรงนี้นะครับก็คือโดยสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนมาก็คือการเข้าใช้โปรแกรม Scratch เนี่ยมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันก็คือแบบออนไลน์คือต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับก็คือเข้าไปในเว็บนี้นะครับเว็บตัวนี้ นะครับแล้วก็ เข้าไปใช้งานโดยใช้ตั้งรหัสผ่าน user นะครับ password แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยลักษณะจะเป็นแบบที่หน้าจอเหมือนแบบออฟไลน์นะครับส่วนอีกวิธีนึงก็คือเป็นแบบออฟไลน์ออฟไลน์นี่คือต้องมีโปรแกรมลงในเครื่องพอลงเสร็จแล้วนักเรียนจะไม่ต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับนักเรียนสามารถทำอะไรได้เลยแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างจะถูกเซฟไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะแต่เกิดออนไลน์จะถูกเซฟไว้ที่ อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เซฟที่เครื่องเราด้วย โอเคนะครับ อันนี้เรียนน่าจะเข้าใจ สำหรับการสตรีมมิ่งตอนนี้ก็ ต้องขอพอเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ยังไงก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอที่ใช้ในการเรียนการสอนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ